สวัสดีครับวันนี้พามาชมเครื่องยนต์ หก ยู แซด สามแปดศูนย์ นะครับ เครื่องญี่ปุ่นเดิมๆแห้งๆ น็อตไม่ขยับสักตัว อ่ะ ติดเลย เครื่องเดินเรียบๆนะครับ สวยๆ อ่า เป็นไง อืม โอเคครับ ใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่ร้าน ซี เค มอเตอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ครับ